Changrukubaan มาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะทรุดจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ Changrukubaan Changrukubaan ทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัว Changrukubaan Changrukubaan ทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณ Changrukubaan
สารพันเรื่องวัสดุตกแต่งก่อสร้างแก้ปัญหาต้องช่างรู้คู่บ้าน รู้รอบบ้านทาง MCOT1 เวลา 6 โมงเย็นทุกวัน Nation TV ตี 5:30 วันอาทิตย์ Home Channel เวลา 2 ทุ่มวันอังคารพุธศุกร์ FM 99 บ่าย 3 โมงเสาร์อาทิตย์ FM 90.5 11 โมงวันอาทิตย์ ถามผ่านไลน์ ID 0898889664 ติดต่อโฆษณาโทร 0898889664 สนับสนุนโดย สีนิปปอนวินิเล็กไฮบริดชิล มิสเตอร์เพนท์แอนด์วูดแคร์เดอะทรีซอสซิ่งเสือมอต้าชไนเดอร์อิเล็กทริก ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Changrukubaan ครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมยังคงติดตามรายการ Changrukubaan ของเราได้ทาง MCOT1 นะครับหรือว่าจะเป็น True Vision หรือจะเป็นจาน PSI ก็ช่อง 227 นะครับติดตามกันได้แล้วก็ติดตามย้อนหลังในเว็บไซต์ของเราได้วันนี้ผมสัญชัย ขนานทำหน้าที่ในการพูดคุยนำเสนอเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างนะครับทุกช่องทางที่ท่านติดตามนั้นก็สามารถฝากคำถามได้โดยเฉพาะทาง LINE ID นะครับ 0898889664 นะครับแล้วก็เว็บไซต์ที่ www.kukai.net หรือว่าจะเป็น Facebook กูไก่ www.facebook.com/kukai รู้นะครับนั่นคือช่องทางที่ท่านจะติดตามกันนะครับและช่องทางอื่นๆที่ท่านติดตามนั้นนะครับก็ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามกันนะครับที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับสำหรับความรู้และเรื่องราวที่ทีมงานเราเตรียมมาเพื่อที่จะนำเสนอให้กับท่านนั้นนะครับวันนี้ก็เป็น ความรู้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์นะครับซึ่งมีอยู่ใน YouTube แต่ว่าเราเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์ก็เลยนำมานำเสนอให้กับทุกท่านที่ติดตามนะครับเป็นเรื่องของการทำตัว Metal Epoxy นะครับ แต่วิธีการทำยังไงการใช้งานยังไงนั้นนะครับลองไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนที่เรา นำจาก รายละเอียดบน YouTube ที่มีอยู่แล้วนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับเป็นเรื่องราววิธีการทำต้องทำตามที่เขาแนะนำนะครับเพราะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขามีทำกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องบ้านเรื่องคำถามนั้นนะครับในแต่ละช่วงในแต่ละตอนไม่ว่าจะเป็นช่วงของรู้รอบก่อสร้างที่อยู่กับผมหรือว่าจะเป็นช่างพาไปกับอาจารย์สำเริง วิพิงค์นะครับหรือว่ากูรูรอบบ้านที่เราพูดคุยกันกับผู้รู้ในแต่ละเรื่องในแต่ละวันก็ติดตามกันได้นะครับและที่สำคัญท่านจด LINE ID ไว้นะครับ 0898889664 นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook www.facebook.com/กูไก่รู้นะครับและ เว็บไซต์ครับ www.kukai.net นะครับส่วนท่านที่ติดตามตอนนี้ก็ฝากเข้าไปติดตามมาได้นะครับใน บล็อกอาจารย์ก็จะเป็นส่วนช่วงนี้ผมก็เป็นคนเขียนขึ้นรายละเอียดในบทความตรงนี้ก่อนนะครับแต่หลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยหรือว่าปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามกันนะครับแต่วันนี้เรื่องราวเรื่องของตัว Metal Epoxy นั้นเป็นอย่างไรลองไปติดตามข้อมูลกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรใช้งานอย่างไรดีไม่ดีแค่ไหน ตัดสินใจวิเคราะห์พิจารณากันตามรายละเอียดที่ท่านชมครับ
Metallic Epoxy นวัตกรรมที่สร้างสรรค์มาสำหรับตกแต่งพื้นผิวคอนกรีตภายในอาคาร ผลิตจาก Epoxy Resin ประสิทธิภาพสูง สามารถปรับระดับได้ด้วยตนเอง การยึดเกาะสูง ไร้รอยต่อ ปราศจากฝุ่น มีความเงางาม ขั้นตอนการทำงานนั้นจะน้อยกว่า Epoxy Shield เนื่องจากมันสามารถปรับระดับเองได้ ถ้าหากได้ลวดลายออกมา อาจจะต้องใช้ฝีมือของช่างในการทำงานค่ะ ขั้นตอนการทำงาน เตรียมพื้นผิวให้เรียบ หากมีรอยแตกให้จัดการซ่อมให้เรียบร้อย ทำความสะอาดคราบปูน ฝุ่นผง ลงน้ำยารองพื้น ลงน้ำยา Metallic Epoxy ทำลวดลายตามเทคนิคของช่างได้เลยค่ะ รอให้แห้งแล้วจึงทำความสะอาด ติดตามสาระดีที่ www.changrukubaan.com